ครับ
พี่สมจิตจงเจ้าหอสวัสดีครับ
ป้าที่ใส่ลูกคนทั้งไงแต่จะไป
บอลแล้วบอล
สมชายสวัสดีค่ะ
ปราบผีทั้งไหนเนี่ย
เอ้า
ไปยังขึ้นมาหากัน
เราเข้าใจว่าคอนโดติดทะเล
อ๋อ
เรามาในสตรีมทะเลไง
อ้าว เออ
ก็เลยแต่งผิดธีมนิดนึง
โอ
ดู
้
ทุกคน
มีทะเลมีทะเลสาบเล็กๆอยู่
พี่เป็นกับพี่สมหญิงมาทุกคนโอ
เปลี่ยน้ เปลี่ยนเปลี่ยนท่านเด้อเปลี่ยนบอ
ทีแรกอะ
หนูสามารถถอดชุดนักเรียนให้ได้เลยตอนนี้
ทีแรกยายแบมสิไปเอาสองห้องพอมาเจอห้องนี่แล้วแบบ
ยูนี่เขาจะกินเขาได้ปะ
รู้สึกว่า
ยายแบมยกเลิกทุกอย่างมารับห้องนี้
เออน่ารักมากคุณเจ้าขา
เอ
ห้องเดียว
อ๋อ
อ
ชาลอตคอนโดชาลอตคอนโด
บอกแล้วเยี่ยมแบบบอกแล้วได้พี่น้อง
แม่
รักษา
เออ
ของนักศึกษาของนักศึกษาขายได้เลยอีกห้องนึง
พยานหลายคนได้บ่เนี่ย
เออ
ค่ะ
เลิศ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 
เลิศมาก
พี่สมชายจองอีกห้องนึงนี่ของหนูจะได้สามห้อง
พี่สมหญิง
นี่แหละเนี่ยจะบริขายตัว
ไปเมื่อเราได้มาซื้อหรอกสู
พี่สมหญิงจะจองอีกห้องหนึ่งเพราะว่าต้องแบบความเป็น private ความเป็นส่วนตัวอีกห้องหนึ่ง
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนี่
เนี่ยรู้ไหมว่าพี่สมหญิงมาอยู่เนี่ย
เจ๊ร้อยเอ็ด
เจ๊ร้อยเอ็ด
ไม่เขาบอกว่าร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอะไรร้อยเอ็ดอะไร
จากพี่สมหญิงถึงเจ๊ร้อยเอ็ด
ได้อะไร
ร้อยเอ็ดอะไรร้อยเอ็ดเย็ดมันค่ะ
ว้าว
พี่สมหญิงแล้วมาซื้อนี่
ยั่วเอายั่วเอาเด้อ
เราที่มาเปิดสำนักด้วยนี่
เนี่ย
เห็นป่ะนี่ลูกประคำนี่แล้ว
ฮะ
แล้วจะมาดูดวง
โอ้เมื่อก็เคยบอกโอ้ยฝัน
ล่าง
จะมาดูดวง
แม่นขนาดช่วงนี้เนาะ
ล่างส่ง
ไปถ่ายคลิปก่อน
บาสไม่รู้ว่าห้องนี้นะเลิศมาก
สวัสดีครับ
ใช
เลยนี่ห้องนึง่
ต้องเอาจองเลยอีก
เลิก
ทีแรกเราเราทำสัญญาห้องนั้นแล้วเราไปฉีกสัญญาก่อน
หนึ่งห้องจองหนึ่งห้อง
อ่
ห้องนั้น
เออ
า
เอาสองห้องเลยค่ะ
ใช
เออ่เอาสองห้องก็ยังได
ระดับพี่แบมทำได้
้
เห็นแก่ลีโอกับซีแกมมากเราเราสนับสนุนการ
ว้าไอแดง เอ
ใช
เรียน
อ่
รักอะไร
ช่วยกันช่วยกันทำการบ้านตอนเย็นอะไรประมาณนี้เวลาครูสั่งการบ้านก็ช่วยกันทำการบ้าน
พอไปเจอผู้ใหญ่บ้านมาฉีกสัญญาห้องนี้
แต่แต่เตรียมเตรียมกันไกลไว้นะ เดี๋ยวพี่กลับมาฉีกเพราะ
ทำไม
แม่
ว่าเจอไป
ไปพ่อของไม่กับ
ไป
ไปว่าห้องไปอีก
เจชีเออ
ไปไปพ่อของ
สี่อีก
ไปพ่อไม่กับเจ
พยาบาล เตียงมันจะนุ่มกว่านี้
เออ
ฉีกไปเรื่อยฉีกไปเรื่อยฉีกไปเรื่อย
อันนี้เตียงห้าฟุตอันนู้นเตียงหกฟุตใช่ครับ
ฉีไปเรื่อย
เดี๋ยวขอขอเบิ่งคอมเมนต์นะ พี่ไผ่มาดายายแบมบอกไม่ได้เป็นสีดาขึ้นไหนเบิร์ด
ไม่มีมีแต่คนส่งหัวใจให้
ป้าดส่ง
บาส
เฮ้ยทำไมอ๋อ
เคาะแน่จะขี่ที่ไหลเคาะหัวใจแน่
ซี่แกมหนาแดงมากเลย หล่อขึ้นเยอะซี
เคาะแน่เด้อ
ซีแกไปฟังไอ้
ซีแกมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะลูกเนี่ย
อ๋อเป็นผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ
เป็นผู้ชายครับ
พี่ขอไลน์หน่อยสิหล่อน่ารัก
อ่า
แม่แม่ แม่คะเด็กยังยังไม่ถึงสิบสี่ปีแต่แม่โดนแม่
เอา
เดี๋ยวจะไป
จะโดน
ไม่จะเอาไปเลี้ยงช่วย
อ๋อเป็นช่วยโอเค
ไปฟังเสียงซี่แกมตอนไหนที่ว่าเป็นเด็กน้อยที่ว่าได้ไปถ่ายคลิปคู่ไหม
เออ
ป้าดบันเทิงอีหลียายแบมแบมกับ
วันนี้เราจะเป็น
เหมือนเสียง
สมหญิง
เอ ไอ
ใช่
ยายแบมแบมกับสมหญิงมาบันเทิงอีหลี
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่สมหญิงเขาชื่อพี่สมสมชายค่ะ
บันเทิงมา บายสวัสดีแม่ปีครับสวัสดีแม่พึ่งครั
เขาชื่อพี่สมเขาชื่อพี่สมชาย
มือ
บ
เรียกสมหญิงไม่ได้เรียกว่าสมชายนะคะ
อื่นพอกันเด้อ
ยายแบมแบมสวยขึ้นทุกวันอันอันเจ้า
บอได้เด้อ
ตอนนี้
เจ้าส่งเลขบัญชีมา
เออ
ส่งเลขบัญชีมายายแบมแบมสายโอน
ส่งเลย
หนูมีค่ะหนูมีสแกน
แม่ครับ
คิว อาร์ code เลยตอนนี้
ส่งมาที่ศูนย์เก้าสามสี่สี่เจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดคิวพร้อมเพย์ครับ
วังกี้ยังยืมเงินข่อยอยู่สู
ซื้อแต่ในห้องของกสิกรค่ะ
ป้ายายสมหญิงก็สวยพี่น้องคุณน่ะเห็นบ่
อุ้ยกล้องต่อ
แต่ว่าแต่งตัวมาผิดธีมนิดนึงนะคะแต่งตัวมาผิธีมนิดนึงค่ะ
มากเลยอ่ะ กลัวเจ้าเขาปี
แกเข้าใจไหมว่าคอนโดนี้อยู่ติดชายหาด
ใช่
หาดยังนี่บอกหาดนี่บอก
หาดอะไรเบื้องแกนคร
บางแสนสอง หาดบางแสนสอง
ห้องนี้น่าซื้อมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย
เอาเลยค่ะพี่แบง
บ่ค่อยได้มีโอกาสแบบเจอกันแบบตัวแบบนี้เลยน่ารักยังมาไก่ไรเหม็น
แบบว่า
เหม็นเหม็นมาก
จะ จะเป็น feel ที่แบบว่า
เหงื่อออกเหม็นมาก
มาพักก็ได้หรือว่าจะมาจะจะมาเช่าเปิด จะมาเช่าเพื่อที่จะเปิดสำนักสำนักดูดวงก็ได้
ไม่เป็นไรนะหนูรักพี่มากเลยนะหนูอยากให้พี่มาบ่อยๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอกันห้องแตกเลยว่า
เจ้าที่ได้ยังนี่เอาสิ่งนี้ก็ยังนี่
เป็นไงบ้างเสร็จนี่
พกไส้กรอกอีสานกันหิว
นี่เห็นมาอันนี้คือมันแม่หมอ
ใช่
ที่จะมาแบบว่าสะเดาะเคราะห์ให้ทุกคน
ใช่
ใครที่จะมาสะเดาะเคราะห์โดยสามารถมาสะเดาะเคราะห์กับแม่ได้แม่แบบ
ส่งไปให้
หนึ่งลูกประคำดูสิ
เดี๋ยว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 ทายคลิป
ดูละฮีดูละฮีดูละ
แม่หมอจะเป็นสไตล์นี้นะคะแม่หมอจะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าไม่เป็นแบบนี้ไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์
เลยนะเจ้าเนี่ย
ขอบคุณพี่วันเองด้วยนะครับ
เอาไปคือจำแม่หมออาบน้ำพอดี
วันที่สามสิบวันที่สามสิบมาไหมเนี่ย สามสิบ
ทำสัญญา
แมนคอย
นั่นหนูวันเกิด
เล่า
ขอบคุณ
รอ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 อีก
พี่อยู่ไหน
เอาเขาบอกว่า
ก่อยแน่
แม่เขาบอกว่าแม่หมอสมหญิงไปทำสัญญากับเขาที่หัวหินแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมยังนะ
จำแม่ได้เปล่า
ยังเลย
เราไม่ได้มาสั่นพี่เด็กก็บอก
แม่ติ๊
สวยอ่ะเป็นคนที่สวยมาก
แบนสีเบอร์ศูนย์
จริงพี่เขาเป็นคนที่สวยมากผิวพรรณดี
ดูที่มือ
ผิวพรรณดีมีสไตล์มากเป็นคนที่สวยมาก
ไปชั้นแปด
เป็นผิวแบบ
ไปชั้นแปดต่อเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผิวแบบผิวสวยแล้วก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูดีมาก
แม่ปิด